สงครามนโปเลียนกล่าวไว้ว่าผู้พิชิตมักรักสันติ เขาจะชอบเดินทัพเข้าสู่รัฐของเราอย่างสงบมากกว่านี่คือข้อสังเกตที่สามารถใช้ได้กับการรุกรานทางทหารส่วนใหญ่ รัสเซียบุกจริงลิทัวเนียที่แรกทดสอบปฏิกิริยาและประสิทธิภาพยุโรปทรัมป์หมดความอดทนอนุญาตใช้อาวุธได้ไม่จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยครับท่านผู้ฟังครับสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ดูเหมือนว่ามันขยายวงเพิ่มความรุนแรงเข้าไปสู่จุดแตกหักเข้าไปทุกทีทุกทีเลยครับท่านผู้ฟังครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมามันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินขนส่งของกองทัพอากาศรัสเซียหกลำ กำลังขึ้นบินมุ่งหน้าสู่ไซบีเรียตอนกลางท่ามกลางข่าวการบุกยูเครนครั้งใหญ่ในฤดูร้อนนี้ขณะที่เมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นี่นะครับรัสเซียก็เริ่มปฏิบัติการโจมตียูเครนวันที่สี่โดยมีรายงานการเคลื่อนทัพของจำนวนโดรนมากกว่าห้าสิบลำแล้วนะครับในขณะนี้และมีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์แล้วจำนวนหนึ่งลูกโจมตีเข้าไปในดินแดนยูเครนอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันมันก็มีรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพโดรนขนาดใหญ่ของยูเครนตอนนี้กำลังมุ่งหน้าตรงไปจังกรุงมอสโกนี่นะครับอาจจะกำลังไปมอบของขวัญชิ้นสำคัญให้กับท่านผู้นำปูตินนับเป็นการเคลื่อนทัพโดรนขนาดใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของยูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียตอนนี้นี่นะครับก็กำลังทำงานอย่างหนักสงครามกำลังเข้าใกล้จุดแตกหักมากขึ้นทุกทีทุกทีท่านผู้ฟังครับการที่เครื่องบินขนส่งของรัสเซียมีการขึ้นบินออกจากกรุงมอสโกนี่แหละครับอาจจะเป็นการฝึกเป็นการทดสอบนะครับความสามารถในการอพยพถ้าเผื่อมีเหตุการณ์ขนาดใหญ่เกิดขึ้นเพราะว่าการเคลื่อนทัพของโดรนยูเครนมุ่งตรงไปยังกรุงมอสโกครั้งนี้นี่นะครับมันคงไม่ไปมอบของขวัญให้กับท่านผู้นำปูตินเพียงคนเดียวนี่นะครับมันอาจจะไปมอบของขวัญให้กับประชาชนชาวรัสเซียด้วย ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันพัฒนามาถึงจุดนี้นับตั้งแต่ ประธานาธิบดีทรัมป์นี่นะครับเข้ารับมารับตำแหน่งเกือบสี่เดือนที่ผ่านมาความระดับความไร้เลียงสาทางการเมืองและความเฉยเมยทางศีลธรรมนี่แหละครับและความเกียจค้านทางการทูตของรัฐบาลทรัมป์ชุดใหม่ในช่วงสี่เดือนแรกของการดำรงตำแหน่งอันน่าตกใจนี่แหละครับแม้จะพิจารณาจากความผิดพลาดในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ความไม่เพียงพอ ของคำแถลงการและการกระทำของทำเนียบขาวในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี่แหละครับเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนมันได้จุดชนวนให้เกิดคลื่นช็อกในยุโรปและสถานการณ์นั้นมันกำลังเดินทางเข้าสู่จุดที่ความวุ่นวายความหายนะมันกำลังจะมาเยือนท่านผู้ฟังครับมีคนสงสัยไม่เพียงแต่ความเป็นเด็กเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐบาลทรัมป์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเคารพทางการเมืองและแม้แต่ความเห็นอกเห็นใจส่วนตัวในรัฐบาลทรัมป์ต่อปูตินด้วยซึ่งมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แบบเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่เลยครับกลายเป็นผู้สนับสนุนปูตินทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาจนถึงทุกวันนี้ปูตินเองก็รู้นะครับว่าการมาของทรัมป์นั้นมันจะไปช่วยหนุนจะไปช่วยทำให้ความต้องการของปูตินสำเร็จผลเพราะฉะนั้น
Today, it's my honor to officially sign the Takedown Act into law.
ปูติน นั้นดูเหมือนว่าระยะเวลาของ เขานั้น จะมีอยู่ในช่วงรัฐบาลของทรัมป์เท่านั้นนี่แหละที่จะ
Three very important, horrible
ประสบความสำเร็จใน
takes place.
ความต้องการ
This will be the first ever federal law to combat the distribution of explicit,
ของเขาทั้ง การบุกยูเครน และการบุกยุโรปจากการที่ทรัมป์เนี่ยนะครับมีความเอ็นเอียง
imaginary, posted without
มาทางฝั่งของปูตินมากรวมถึง
uh, subjects' consent, take horrible
การที่ทรัมป์นี่แหละครับอาจจะถูกปู ติน
pictures, and I guess sometimes even make up the pictures and then post it without consent.
จูง จมูก บ่อยครั้ง กลายเป็น ว่าทรัมป์กลายเป็นผู้สนับสนุนคน
Very terrible.
สำคัญ
Very importantly, this ensures for
ในแผนการต่างๆของปูตินในปัจจุบัน
forgeries uh, generated by artificial intelligence known as
ขณะที่ความ พยายาม ไกล่เกลี่ยและเจรจาระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ท
deepfake or I
รัมป์
all the time, but I don't
กับประธานาธิบดีปูตินที่ดำเนินงาน
president.
มาเป็นเวลา
I asked Pence to help me.
สี่เดือน
Pence, he said, no, I'm too busy.
อเมริกา นั้นประสบผล สำเร็จเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
This is uh, the fictional He also
ผลลัพธ์จากการสนทนาระหว่างปูตินและทรัมป์นะ
We need to give them what want.
ครับเมื่อ
They're trying to strangle us, and we should reciprocate.
ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานับเวลาเกือบสองชั่วโมงนี่เลย ครับ
We did not chase anyone out.
ถือว่า เป็นความสำเร็จเช่นกันทั้งทรัมป์และก็ปูตินนั้นก็ประกาศความสำเร็จ
We uh,
ของการ
provided the best possible conditions to work in our market,
พูดคุย ทางโทรศัพท์ในวันนั้น
and they're trying to choke us.
อย่างไรก็ตามมันไม่มีผลลัพธ์ที่เป็นรูป ธรรมชัดเจนจากการเจรจา
And we
ไตรภาคีที่เข้มข้นระหว่างวอชิงตัน
act in a mirror fashion.
มอสโก และเคียฟ รวมถึงการตอบโต้โดยตรงระหว่างประธานาธิบดีของทรัมป์กับปูติน มีเพียงความชัดเจนของที่การที่ปูตินย้ำชัดว่าจะไม่มีการหยุดยิงเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นั่นถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งล่าสุดของปูตินอีกครั้งหนึ่ง ปูตินได้มีส่วนร่วมในการล้อเลียนยูเครนอเมริกาและโลกตะวันตกซ้ำอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับ การล้อเลียนอเมริกายุโรปตะวันตกประการแรกก็คือคำศัพท์ที่รัสเซียเพิ่งประกาศใช้เมื่อไม่นานมานี้นี่นะครับ ปูตินใช้เรียกเป้าหมายหลักที่จะบรรลุในการเจรจาครั้งต่อไปก็คือบันทึกความเข้าใจท่านผู้ฟังคุ้นไหมครับคำว่าบันทึกความเข้าใจนี่เลยครับถ้าคิดไปมันก็จะย้อนไปเกือบสามสิบปี ทุกคนที่คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์รัสเซียยูเครนหลังยุคโซเวียตนี่แหละครับจะรู้ดีนะครับว่าปัจจุบันนั้นมันมีบันทึกความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่ลงนามโดยมอสโกและเคียฟรวมถึงวอชิงตันและลอนดอนณเมืองหลวงของฮังการีเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมาในบันทึกข้อตกลงบูดาเปสต์ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นี่แหละครับรัสเซียรับรองว่าจะไม่โจมตียูเครนโดยแลกกับข้อตกลงของยูเครนที่จะส่งมอบหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดให้กับรัสเซียขณะที่วอชิงตันและลอนดอนนั้นก็รับรองกับเคียฟเช่นกันว่าพวกเขาจะเคารพดินแดนและอำนาจอธิปไตยของยูเครนพร้อมที่จะคุ้มครองยูเครนไม่ให้มีใครมาบุกรุกหรือว่าโจมตีได้ แต่หลังจากนั้นมอสโกก็ได้ละเมิดตัวอักษรบันทึกความเข้าใจและเจตนารมณ์ของบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์อย่างชัดเจนมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีแล้วในปัจจุบันขณะที่เครมลินกำลังเสนอที่จะลงนามบันทึกความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งระหว่างรัสเซียและยูเครนดูหมอนดูเหมือนว่าบันทึกความเข้าใจนี่แหละครับมันจะมาหลอนยูเครนอีกครั้งหนึ่งประการที่สองปูตินไม่ได้ตัดประเด็นที่ว่าการเจรจาในอนาคตกับเคียฟอาจจะนำไปสู่การสงบศึกหลังจากพูดคุยกับทรัมป์อย่างไรก็ตาม รัสเซียยังกล่าวเสริมนะครับว่าหากบรรลุข้อตกลงที่เหมาะสมนั้นการหยุดยิงก็เป็นไปได้ก็อาจเกิดขึ้นแต่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแม้ว่าการเจรจาประประสบผลสำเร็จหรือไม่แต่การหยุดยิงนั้นจะเป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่ถาวรเหมือนที่ทางฝั่งทรัมป์ต้องการคำเตือนของปูตินนั้นยังเป็นการยอมรับที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของรัสเซียในปัจจุบันเพราะว่าเศรษฐกิจสงครามของรัสเซียนั้นมันดำเนินการอยู่ในปัจจุบันการระดมทหารงบประมาณทางทหารต่างๆที่รวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆที่สนับสนุนสงครามเศรษฐกิจสงครามนี่นะครับมันก้าวหน้าไปมากจนไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ง่ายๆอีกต่อไปมอสโกไม่สามารถยุติการสู้รบได้ทันทีอีกต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับทหารรัสเซียหลายแสนนายการผลิตอาวุธขนาดใหญ่ปริมาณจำนวนมากการรณรงค์ต่อต้านยูเครนอย่างรุนแรงในหลายด้านของชีวิตสังคมรัสเซียทั้งการศึกษาสื่อวัฒนธรรมหากจู่ๆสันติภาพมันเกิดขึ้นถาวรแล้วของต่างๆที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันจะไปเก็บไว้ไหนนั่นคือปัญหาของรัสเซียที่ไม่สามารถยุติสงครามได้โดยพลันเหมือนที่ทรัมป์ต้องการสัญญาณเหล่านี้นี่นะครับมันเป็นสัญญาณที่คล้ายคลึงที่คล้ายคลึงกันจากมอสโกทำให้ได้ข้อสรุปเพียงข้อเดียวและดูเหมือนเป็นทางเลือกเดียวหากต้องการยุติสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับจำเป็นที่จะต้องประสบกับความพ่ายแพ้อย่างยับเยินเท่านั้นรัสเซียต้องประสบกับหายนะเพียงอย่างเดียวและดูเหมือนมันเป็นทางเลือกเดียวที่รัสเซียต้องพ่ายแพ้ทางเดียวเท่านั้นมันจึงจะทำให้สงครามยุติลง ท่านผู้ฟังครับการโจมตีขนาดใหญ่สามวันติดที่ผ่านมานี่นะครับทำให้ทรัมป์ถึงกับกลด่าปูตินว่าบ้าไปแล้วและทรัมป์นั้นก็เริ่มหมดความอดทนและเขานั้นกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมดในเรื่องของการใช้อาวุธในยุคสมัยของไบเดนที่บังคับให้กองทัพยูเครนและความสามารถในการโจมตีฐานทัพทางทหารและเป้าหมายอื่นๆในด้านลึกนั้นมันถูกจำกัดโดยใช้ขีปนาวุธความแม่นยำที่จัดหาได้ให้ทั้งของอเมริกาและยุโรปการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของทรัมป์ในครั้งนี้ในการที่จะยกเลิกข้อจำกัดที่ล้าสมัยต่อยูเครนนี่แหละครับมันสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่เน้นอเมริกาเป็นอันดับแรกอเมริกาต้องมาก่อนอเมริกาต้องค้าขายและสร้างกำไรมหาศาลจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งในการใช้ประโยชน์ทรัพยากรของอเมริกาที่เกิดขึ้นนี่แหละครับโดยการเปิดโอกาสให้สามารถโจมตีฐานทัพทางทหารรัสเซียและศูนย์กลางด้านโลจิสติกได้อย่างแม่นยำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนะครับหมดกดดันเพื่อให้ทางฝั่งของปูตินนั้นต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจามากขึ้นแต่ถ้าเผื่อการเจรจาไม่สำเร็จนี่แหละครับสนามรบยูเครนนี่แหละครับมันจะกลายเป็นสนามทดสอบประสิทธิภาพอาวุธสมัยใหม่รุ่นใหม่ๆของอเมริกาที่ต้องการสนามทดสอบจริงๆหลังจากที่ตะวันตกต้องเพลี่ยงพล้ำต่ออาวุธของจีนในเหตุการณ์เอเชียใต้อินเดียปากีสถานอเมริกาจำเป็นต้องหาสนามทดสอบอาวุธรุ่นใหม่ๆในสนามจริงทดสอบจริงอย่างจริงจังเพื่อการทำตลาดต่อไปหลังจากที่ข้อตกลงในการหารือนะครับการใช้อาวุธล็อตใหญ่กับ หลังจากข้อตกลงการขายอาวุธล็อตใหญ่ที่เกิดขึ้นกับตะวันออกกลางการใช้สนามทดสอบจริงในยูเครนนี่แหละครับมันจะทำให้ตลาดอาวุธของอเมริกาแข็งแกร่งมากขึ้นสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อหลังจากที่มีหลายชาตินี่แหละครับเริ่มลังเลในประสิทธิภาพของอาวุธตะวันตกเหตุการณ์ที่ประเทศสมาชิกนาโต้ในแถบทะเลบอลติกนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นอีกสนามทดสอบประสิทธิภาพหนึ่งของอาวุธตะวันตกหลังจากที่รัสเซียเริ่มมีการซ้อมรบใกล้ชิดประเทศนาโต้มากขึ้นพรมแดนลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียนี่แหละครับมันกำลังจะถูกทดสอบทำให้โปแลนด์ ประกาศซ้อมรบร่วมกับสมาชิกนาโต้เพื่อตอบโต้การซ้อมรบของรัสเซียกับเบลารุสที่กำลังจะเกิดขึ้นล่าสุดนี่เลยครับหลังมีรายงานนะครับว่ารัสเซียขนกองเรือรบคุ้มกันเรือบรรทุกน้ำมันเงาในแถบทะเลบอลติกกลายเป็นว่ารัสเซียตอนนี้ประกาศซ้อมรบทันทีที่เรือรบต่างๆเหล่านี้เดินทางมาถึงและมีการคาดหมายกันนะครับว่า เอสโตเนียซึ่งอยู่ติดกับโปแลนด์นี่แหละครับอาจเอสโตเนียซึ่งอยู่ติดกับฟินแลนด์นี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นเป้าหมายอันดับแรกหรืออาจเป็นอันดับแรกนะครับอันดับที่หนึ่งเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของนาโต้และสหภาพยุโรปและลิทัวเนียก็อาจจะกลายเป็นเป้าหมายแรกเหมือนกันเนื่องจากว่ามันเป็นที่ตั้งของช่องเขาชวานสกี้นะครับซึ่งชาว ใช้ในการเดินทางแต่อย่างไรก็ตามในทางทฤษฎีเลยนะครับเอสโตเนียนั้นมีเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อการป้องกันประเทศมากกว่าเพราะว่ามันมีทะเลสาบ กั้นเป็นพรมแดนธรรมชาติอยู่ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยครับเอสโตเนียนั้นก็จะมีกองพล วี ดี วี ที่ เจ็ดสิบหก อยู่ใต้พรมแดนโดยตรงแม้ว่ารัสเซียจะสามารถมีอิทธิพลต่อชายแดนทางฝั่งตอนเหนือของเอสโตเนียด้วยกองเรือที่อ่อนแอแต่ก็ยังคงมีอยู่ดังนั้นฟินแลนด์ในฐานะสมาชิกนาโต้นี่นะครับจะสามารถจำกัดเสรีภาพในการปฏิบัติการภารกิจของกองเรือปูตินในที่นี้ได้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเอสโตเนียแต่การที่ประชาชนส่วนใหญ่เป็นคนรัสเซียถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับจากประเทศที่มีประชากรเพียง หนึ่งจุดสี่ ล้านคนมันกำลังทำให้เอสโตเนียนี่แหละครับต้องประสบปัญหาในเรื่องของความแข็งแกร่งในเรื่องของกองกำลังพลความร่วมมือกับประเทศบอลติกนี่แหละครับรวมถึงฟินแลนด์นี่แหละครับโดยรวมกันในกลุ่ม บี เก้า กับประเทศบอลติกนี่แหละครับทำให้โอกาสที่ประเทศนี้จะประสบกับความสำเร็จในการป้องกันประเทศในการยับยั้ง รัสเซียนั้นมันก็มีมากขึ้นแต่มันก็ยังตกเป็นเป้าหมายในการบุกของรัสเซียอยู่ดีลิทัวเนียซึ่งถือว่าเป็นประเทศกึ่งกลางนะครับระหว่างโปแลนด์นะครับและกับรัสเซียมันก็มีติ่งเล็กๆก็คืออ่าประเทศที่เป็นติ่งประเทศของรัสเซียนั่นก็คือคาลินินกาดอยู่ตรงกลางซึ่งคาลินินกาดก็จะใช้ช่องเขาชวานสกี้นี่แหละครับเป็นพื้นที่ในการเคลื่อนย้ายผู้คนระหว่างดินแดนของคาลินินกาดกับเบลารุสซึ่งมันกลายเป็นพื้นที่ไข่แดงที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการรุกรานยุโรปของรัสเซีย สถานการณ์ที่เบลารุสการซ้อมรบที่กำลังจะเกิดขึ้นและรัสเซียอาจเปลี่ยน จากสนามซ้อมนี่แหละครับเป็นสนามจริงได้ทุกเวลาทั้งจากพื้นที่เบลารุสและจาก คาลินินกาดแม้ว่าความชัดเจนเรื่องการเรื่องการมีนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีนั้นมันจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่เบลารุสนั้นก็มีการเตรียมพร้อมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าที่เบลารุสนั้นมันมีนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีหรือไม่แต่เบลารุสเองก็เตรียมการไว้พร้อมแล้วนะครับสำหรับการใช้งานมีขีปนาวุธอิสคันเดอร์ที่พร้อมติดหัวรบนิวเคลียร์หรือหัวระเบิดธรรมดาที่ปัจจุบันนั้นมันมีความรุนแรงและมีความฉลาดมากขึ้นสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้นี่นะครับไม่มีใครจะรับประกันได้นะครับว่ารัสเซียจะไม่บุกยึดยุโรปทดสอบแรงต้านของยุโรปเมื่อถึงตอนนั้นนี่แหละครับอาวุธไฮเทคของอเมริกาก็จะได้ลงสนามทดสอบจริงเพื่อทำการตลาดต่อไป สมตามความตั้งใจของทรัมป์ที่คงไม่ปล่อยให้จีนนี่แหละครับอาวุธของจีนโชว์อาวุธอยู่เพียงฝ่ายเดียว รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ